สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องเลาะไปเรื่อยนะครับ ตอนนี้เราจะเดินทางไปที่ จังหวัดน่านนะครับ ไป เยี่ยมเยียนบ้านแฟนนะครับพาไปบ้านตายายครับพาหลานไปหาตากับยายนะครับ ผมเดินทางออกจากกรุงเทพนะครับ ประมาณ 6:50 นะครับ ตอนนี้อยู่เส้นสุวินทวงศ์นะครับไม่รู้ว่ารถจะติดหรือเปล่าผมไม่ได้ดูข่าวเลย พอเด็กๆเลิกจากโรงเรียนก็ รีบ ขนของขึ้นรถก็ออกมาเลยนะครับ ครับเนื่องจากเทศกาลปีใหม่นะครับขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะครับผม
ให้ลูกทิชชู่นี่ไงพิมพ์
ก็วางอยู่นั่นไง อะไร
เอาโอ้ เห็นไหมพิมพ์ ไหนพิมพ์อยู่ไหน มองไม่เห็นเลย
เห็นไหม
หลบมุมมา
ในถุงขยะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ เรากำลังเดินทาง
ให้ดูบรรยากาศนะครับบน อะไรนะมอเตอร์เวย์ อะไรนะ เส้นไอ้
บางปะอิน
บางปะอิน ตรงนี้ถึงแยกลำลูกกา นี่ขณะวันที่26นะรถติดมาก อันนี้เวลา เกือบ2 ทุ่มแล้วครับ
ก็ไม่ติดหรอก ไหลได้เรื่อยๆ
ประมาณ ตอนนี้วิ่งได้แค่ประมาณ 40-50 แค่นั้นแหละ รถชะลอตัว แต่คิดว่าวันพรุ่งนี้น่าจะหนักกว่านี้นะ ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา ตี 5แล้วนะครับ ผมเดินทางเข้ามาถึงตัวเมืองจังหวัดน่านนะครับ โดยปกติแล้วผมจะไม่เข้ามาเส้นทางนี้นะครับ เพราะว่าผมมารอบไหนก็ หลงรอบนั้นเลยนะครับ ปกติผมจะใช้ทาง เลี่ยงเมืองนะครับ นี่เขาน่าจะจัดงาน ช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ มีพวกมังกรพวกอะไรเยอะเลยนะครับ
ตรงไปนู่นใช่ไหม
นี่ตรงแล้วก็เลี้ยวขวาตรงเนี้ย
Hello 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 เมืองน่าน หลงตามระเบียบ
เลี้ยวขวาหลังจากร้านคุรุมิตรไปยังสุมนเทวราช
ตรงไป
นู่นน่ะขวานู่น
หลงตามระเบียบ
ปีไหนปีนั้นเลย เข้ามาในเมืองรอบไหน
ขับต่อไปบนสุมนเทวราชอีก
หลงตลอด
1 กิโลเมตร
เนี่ย เยอะมาก ครับให้ดูบรรยากาศสองข้างทางนะครับ มี
หมอกเยอะมาก
ปกคลุมเป็นระยะระยะนะครับ โดยทั่วไปบรรยากาศนี่สวยงามมากนะครับ
โอ้ สวยมาก
นี่เวลาใกล้ใกล้จะ7 โมงแล้วนะ
โอ้เอง
ให้ดูหมอกให้ดูหมอกบรรยากาศครับ ให้ดูบรรยากาศดูหมอกช่วง7 โมงครับใกล้7 โมงแล้ว เหลืออีกประมาณไม่ถึง10 นาทีอะ แทบจะมองไม่เห็นทางเลยครับตอนนี้ นี่7 โมงแล้วนะครับ7 โมง7 โมงนิดๆ7 โมงกับอีก3 นาที ตอนนี้ผมมองไม่เห็นรถคันข้างหน้าเลย หายไปแล้ว ใครจะมาเที่ยวเมืองน่านนะครับ ต้องมา เนี่ยช่วงปีใหม่อะฤดูหนาวเนี่ย เมืองในหมอก ผู้ฝั่งมันสวยกว่าเด้โอ้ยที่ทางอ่ะ
ครับตอนนี้เราก็ผ่านอำเภอท่าวังผามาแล้วนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้ามาก็มุ่งหน้าไป ที่อำเภอสองแควนะครับ บรรยากาศก็ปกคลุมโดยหมอก ทั้งเส้นนะครับ ถึงทางเข้าบ้านแล้วนะครับ บ้านปางปุกจังหวัดน่านนะครับ สะพานตรงนี้เป็นสะพานที่ว่าผมชอบวิวตรงนี้มากนะครับ ยามเช้าผมจะมายืนจิบกาแฟที่สะพานนี้เป็นประจำนะครับ ได้ฟิลได้บรรยากาศมากครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ขึ้นไปสวนยาง นะครูพิมพ์ ไปช่วยยาตาเก็บขี้ยาง
กรุงเทพน่าน 750 กิโลครับ
ถามว่าเก็บได้ยังที่เรามาถมได้แค่ตรงนี้
ครับผมก็ถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ก็จะพาเดินชมบรรยากาศ รอบๆครับ ตรงแม่น้ำแล้วก็สะพานหน้าบ้านนะครับ ตรงนี้ที่ผมชอบวิวตรงนี้มากเลยนะครับ เดี๋ยวให้ถ่ายให้ดูภาพบรรยากาศครับ ครับภาพบรรยากาศยามเช้านะครับ ริมแม่น้ำสะพานหน้าบ้านนะครับ ก็ เป็นการทำเกษตรครับผสมผสานครับ ปลูกผักสวนครัวไว้ ทานเองนะครับ ผมชอบวิวตรงนี้มากนะครับ ทุกปี ที่ผมได้มา ผมจะมายืนถ่ายรูปแล้วก็จิบกาแฟยามเช้าตากหมอกตรงนี้เป็นประจำเลยนะครับ ถ่ายให้ดูภาพบรรยากาศรอบๆนะครับ สวยสวยงามมากเลยครับ
ต้องมาตอนสงกรานต์
ครับผมกาแฟยามเช้ากับบรรยากาศสะพานหน้าบ้านริมแม่น้ำยาวนะครับ แม่น้ำที่ไหลผ่านหมู่บ้านปางปุกครับชื่อแม่น้ำยาวนะครับ จะไหลไปบรรจบกับแม่น้ำน่านครับ ที่อำเภอท่าวังผานะครับ ครับวันนี้ก็ไม่ได้มีภารกิจจะไปไหนนะครับ วันนี้ก็คงชวนเด็กๆมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอแล้วก็ถือว่าเป็นวันพักผ่อนกันไปครับ วันหลังจะไปที่ไหนเดี๋ยวค่อยอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับผมสำหรับคลิปนี้จะยาวเกินไปนะครับ ก็ขอจบคลิปสำหรับเท่านี้ขอบคุณครับสำหรับการติดตามและรับชมทุกคนทุกท่านนะครับผม โชคดีมีชัยวันปีใหม่ครับสวัสดีครับผม